อะไรอะไรอยู่ๆเปิดมาเดวันเลยวะ
อืม
เข้าที่แปลนั้นแป๊บเดียว เฮ้ยแล้วทำไมกูเป็นไอโลนนี่
นะ
อ๋อเกมนี้
เออ เคยเล่นเหรอ่ะ
ไม่อะเคยเจอเกมที่มันทำมาคล้ายๆงี้โอ้ย มาวางไว้นี่โอ้ย
เปิดเสียงด้วยเดี๋ยว กดมันกดคลิกเพื่อใช้เว้ยกดคลิกเว้ย
มันคลิกไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งงี่เง่าไอ้ฝ่ายมึงเก็บกล่องก่อนดีกว่าไหมไอ้สัตว์
โอ้โห Windows X
<chuckles> เสียง Windows เอ็กซ์พี
Windows เอ็กซ์ พี ไอ้เหี้ย อะไรนี่แชท
โอ้ไม่นะเซิร์ฟเวอร์กำลังล่มอยู่เออ
เซิร์ฟเวอร์อาดาว อ่าเข้าช็อป
ซื้อซื้อให้หมดซื้อให้หมด
ยัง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 อ่านข่าว
อ๋อ
โอ้โห ไอ้เหี้ย Windows โคตรกาก อะไรนี่ The Bloxy Time
ล้อเลียนมาจาก The New York Times เว้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยก่อตั้งอันนี้เหรอ
เออ ใช่เป็นไอ้นี่เว้ยบริษัท
อ่านแล้ว
สัตว์นี่ไปซื้อ
ซื้อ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 
พอดพอดพอด ไปหน้าบ้านครับไปหน้าบ้านไปเอาของ
เออ รู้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  ฉลาดอยู่
<chuckles>
อ่ะเวละ ต้องเดินตรงเข้า อ่า เอ้า
<chuckles> ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อม <chuckles>
ปูนพร้อมกรอบฟอฟอฟัง อะไรเนี่ย
<chuckles> ลูกบอล I'm tired ฉันเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วแต่ว่าต้องนอน
ใช่
เหนื่อยง่ายจังว่าข้าวปลาไม่แดกไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ผมตายห่าโรคกระเพาะแดกหรอก เหี้ยอะไร
ตื่นมา
คุณนึกว่ามีผีใต้เตียงไอ้สัตว์
อืม
ทำเหี้ยอะไร
ไอ้มันไปเปิดตู้เว้ย
กูกลัวได้ดิกูกลัวได้ดิ
<chuckles> มันเปิดตู้เว้ย <chuckles>
ซ่อนตู้ อย่าล็อกหัวไอ้งี้ดิไอ้เหี้ย กูกลัวนะเว้ยล็อกหัวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เหี้ย
แล้วทำไมต้องมาเปิดตู้แบบดูขโมยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เชิงเว้ยแบบมันแบบว่าความอุ่นใจเว้ยแบบคิดว่าจะมีนู่นมีนี่อยู่ในตู้ไงเนี่ย
อ๋อเช็คฉันรู้สึกปลอดภัย
ฉันรู้สึกปลอดภัย
อีกแล้ว
อ่า แล้วฉันก็รู้สึกปลอดภัยอีกรอบหนึ่งอ่าแล้วกลับไปนอนไอ้สัตว์
วู้กูจะเล่นเกมสักหน่อย
เปิดคอมไม่ได้เปิดคอมไม่ได้ ถ้าใช่ถ้าเป็นชีวิตจริงแล้วนั่งเล่นเกมต่ออะไรไอ้เหี้ยตื่นมาอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
แม่งนอนต่อไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกังวลอ๋ออ๋อ
Moonwalk
มอกบูน
เออเปิดคอม
แชทเอ้ามาแล้วนี่
แชท อ่ากด sign in อ่ายินดีด้วยคุณนั้น
ใส่ อิน
login เข้ากับโนโลแชทแล้วเป็นแชทที่ใหญ่ที่สุดใน Roblox อ่าซึ่งมันก็เขียนเหี้ยไม่ได้
ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ login เข้ามาเฉย
อ่านข่าว
ๆมีอะไรไหม
มีคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยใน downtown โรบ็อกเซีย อืม
อืม
ใครแคร์ไอ้เหี้ย
รวยจังวะไอ้เหี้ยซื้อทุกอย่างเลย
เออจริง homeless
เหตุโลมไอ้เหี้ย <laughs>
น่องน่องน่องมันนี่น่องไม้มันนี่ไม้
ถ้าเฟกเลสก็ใช้ไรหน้า
ใช่ useless อะไรไป ปืนเพนบอลยิงยิงทีวีดิยิงทีวีดิ
เฮ้ยนั่นจอคอมอ้าว
<chuckles>
ทีวีพังเหรอ
เปลี่ยนสีไอ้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 เหี้ยไอ้อันนี้แม่งตัวตัวเคยเห็นแฮมเบอร์เกอร์นี้ปะ
อืม
ตำนานสัตว์ไอ้เหี้ย
โคตรเก่า
มีตั้งแต่ใช่มีตั้งแต่สมัยมันสร้างมาใหม่ๆอ่ะสองพันต้นๆอ่ะ
อืม อืม
ไออีกอันก็ทาโก้อะ
อืม
ใช่อีกอันก็พิซซ่า
เอ่อ
I'm tired
ถ่ายนอนดิแฮมเบอร์เกอร์หลอกหลอน
เหี้ยเอาอีกแล้ว
เช็คตู้อีกแล้วเหรอ
เออ
เสียงเหี้ยอะไรหายใจไอสัตว์เดี๋ยวกูก็ตบเลยทีวีมีไม่เคยเปิดนะโคตรเกลียดเลยว่ะล็อกหัวเนี่ย
<chuckles> เออเล่นเกมเหี้ยแม่งล็อกหัวโคตรเกลียดไอ้สัตว์
ประเด็นคืออันนี้ first person ด้วย
อารมณ์แบบ ใช่อารมณ์แบบต้องต้องต้องรับกรรมไหมเหี้ยมึง get ไหม
รู้สึกปลอดภัยยังเอ๊ะ
อ่ารู้สึกปลอดภัยแล้ว
ไปดูหน้าต่างเช็ค
คืนสามแล้วมันประมาณห้าคืนมั้ง
แล้วเราก็จะตายอย่างงูแล้วทำไมเลือดกูลด
ไม่รู้เว้ย
ทำไมเก็บของได้มากขึ้น insert คืออะไร ทูเครื่องมือเช็คตู้ก่อน
เช็คไม่ได้กลางวันแม่งไม่ให้เช็คเว้ยกลางวันแม่งไม่เปิดดูนะ
เปิดทีวีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อู้กระจอก
มีไว้ทำเหี้ยไม่รู้
เข้าไปทำไม
กดปิดไป
อ๋อซื้อได้เยอะขึ้นแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวทาโก้ตำนานนี่ไอ้เหี้ยอันนี้
เออ
ใช่ครับหายตัวไปอย่างต่อเนื่อง
ข่าว ไอ้นี่น่าจะหลอนว่าแบบกลัวตัวเองหายตัวไปแน่เลย
มึงดูมึงดูเอา
โอ้
เหี้ยเฮ้ยแม่งต้องกระโดดออกคอมเลยโคตรน่าเบื่อเลยเหี้ยแล้วเผลอกด อี เอส ซี ด้วยนะ
ความเคยชินนะ
เออแต่เปิดของเล่นเปิดของเล่นเปิดของเล่น
นี่อะไร
เปิดมึงเข้า first person ดิ
เฮ้ยให้ตามอะไร
เฮ้ย ไม่ตามเราไปไหนเฮ้ยตรงตรงไปตรงไป
ตามนะ ขอเปิดนี่ก่อนอ้าวใช้กล่องพยาบาลไปแล้วเอ้ยกูไปกูไปซื้อกล่องพยาบาลมาเพิ่มมัน
โดดสูง ไม่ได้มั้ง
อ๋อ
เฮ้ยกูอยากตาม Geo Geo Legator อะอันท้ายสุดอะอันท้ายสุดอะ
รู้กูรู้มัน
เลขห้าลองดูมันมันจะนำไปไหนวะ
มันจะพาไปนี่
ไปไหนอะ
นี่ตามทาง
แน่ใจ
ไม่
ไม่ใช่ว่ะ
เออเหนื่อยแล้วไงไอ้สัตว์
เหนื่อยเลย เหี้ยง่ายชิบหายเฮ้ย
ไปไหนวะ
อ๋อให้เราโดดไปข้างล่างอ๋อมันไอ้นี่อ๋อโอเคนึกว่าจะมีอะไรโอ้
ตาโก
เดี๋ยวทาโก้เลยที่ตัวบอกอะ
น้ำนำเคยได้ยินไหมเห็นน้ำนำน้ำนำอะไรน่ะ
เออเคยได้ยินเคยได้ยินอีกอันนึงก็อะไรนะ
พิซซ่า
เออเออพิซซ่าพิซซ่า
แล้วกูเข้าคอมทำเหี้ยเลย
ช่างมันไปนอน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 
นี่
<giggles>
จุบจุบ
<giggles>
โอ้มืดมากเลย
เออ
ไอ้เหี้ยถ้ามาขำงี้แสดงว่าแม่งต้องมีเหี้ยอะไรสักอย่างแน่เลย
<giggles> ในตู้ไม่มีในตู้ไม่มีอะ spoil ในตู้ไม่มีเว้ยวันเนี้ย
โอ้ spoil ว่ะโอ้
ไม่มีอะไรอยู่แล้วในตู้อะ อ้าวกูบอกวันนี้มันไม่มีไอ้เหี้ยแต่วันอื่นอะไอ้สัสอะ
วันนี้ไม่มี
<giggles>
โอ้ยเหี้ยเห็นต้นไม้ตกใจ
สัสกูก็ตกใจไอ้เหี้ย
ไอ้พวกขี้หลอนเนี่ย วันนี้
<giggles>
วันนี้ไม่รู้สึก safety เหรอ jump scare
ไม่มี
ก็แค่ทีวีจอเสีย Windows เอ็กซ์ พี
แชทอ่าใส่อิน
ใครไม่รู้
เตรียมตัว
prepare ฝึกฝนเหรอ
ไม่แปลว่าเตรียมตัวเว้ย
เตรียมตัว
อ่ามันก็บังคับวูบคาคอมไอ้สัสเปิดข่าวมา
ดูข่าว อ่า
person เนี่ยเริ่มประกาศแล้วเกี่ยวกับการที่คนอยู่ๆก็หายไปเว้ย
ประกาศเตือนภัย
ใช่เข้าช็อป
ห้องพันนี้ได้สามอย่าง
ซื้อ เฮ้ยสามอย่างเนี่ยมันไม่นี่นะเว้ยแต่มึงดูของที่เขาขายดิแม่งคือเนี่ยอันหนึงก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าไอ้นี่อะ
ทิชชู่ เอ้ยน้ำ
ไม่ใช่ทิชชู่อะเออเป็นแพ็กน้ำอันหนึ่งก็เป็นอาหารกระป๋องแล้วก็เป็นยามันรู้สึกแปลกๆเว้ย
เออแล้วทำไมของแต่ละวันขายไม่เหมือนกันวะ
อืม
ใครเป็นคนขายของให้กูนี่
เหมือนในช่วงแรกๆมันเป็นของเล่นน่ะแต่ช่วงหลังๆมามันไม่ใช่อะ
เออ ตั้งแต่ไอ้อันนั้นละไอ้
เนี่ย
medicine
เออแล้วอันนี้เปิดแม่งเสือกวางกองพื้นเว้ย
first aid
อายังนอนไม่ได้ไอ้เหี้ยยังเล่นยังเล่นยังไม่เสร็จอยู่ออกไปดูข้างนอกดิแล้วมองขึ้นฟ้าอะ
ได้ยินเสียงฮอ พ่อมึงมา
แล้วมึงอยู่ๆวันนี้ท้องฟ้าเป็นสีส้ม
อืม ไม่ก็อากาศแปรปรวนไง
อ๋อ
อาจจะมีแบบเหตุก่อการร้ายแค่ว่าแบบเออมันอันนี้เฉย
เออ
ๆเว้ยปลอบใจตัวเองไปก็เท่านั้นแหละ
ไอ้สัตว์มันยังไม่เหนื่อยเลยไอ้เหี้ย
มึงเหนื่อยสักทีไหม
ที่อย่างนี้นะเหนื่อยยากไอ้สัตว์พอของเล่นน้อยนะเหนื่อยยากไอ้ชิบหาย ออกกำลังกาย
กระโดดตบกระโดดตบ
เปะเปะเปะเหี้ย
บังคับติดมืออ๋อจอดำจอ
ดูเหมือนว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านของฉัน
มีบางคนเข้ามาในบ้านของฉัน ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าตู้ซ้ายตู้ขวากว่าซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดี
แฮ่ บัง
ไม่มี
บังคับตู้ที่สองดูทรงนะตู้แรกให้ปลอด
ใช่
ตู้แรกให้ โล่งใจเฮียเชื่อกูดิ
ใช่ไอ้เหี้ยตู้แรกให้เราโล่งใจตู้สองนี่แหละอ้าวไม่มี
อ้าว เฮ้ยด้านหลัง
อ้าว
มาแล้วโยซ้ายมือ
สวีปเป็นเกมยิงปืนไอ้เหี้ย
นี่เสียงเคาะแสดงว่าออกนอกบ้านแน่เลย อาประตูเปิด
นั่นไง่ประตู โอ้โห
เชิญชวนเชิญชาติ
วันที่ห้า
แล้วมันก็วูบตรงนั้นน่ะนะ
เออเฮ้ยเหี้ย
อ้าว แล้วกลับมานอนหน้าเตียงด้วย
ดูมึงสั่งของสั่งของสั่งของว่ะ
อ่านข่าวก่อน
โอเค
<coughs>
นายกเทศมนตรีประกาศใช้กฎอัยการศึก แล้วก็สั่งให้ทุกคนนั้นหลบแต่ในบ้านอย่าออกมาที่ข้างนอกเป็นการเคอร์ฟิว
มีผู้ก่อการร้ายอ่าไอ้เหี้ยตอกตะปูอันสีดำนี่คืออะไรนี่
น่ากลัวนะตื่นมาท้องฟ้าเป็นสีไงเหี้ย
ท้องฟ้าในชีวิตจริงไม่มีทางไปแบบนี้นอกจากมีแก๊สนิวเคลียร์
อ๋อใช่ใช่
เอา
ไม้ไม้การช่าง
เอาตรงนะ มึงปิดเงี้ยโจรแม่งก็งัดเข้ามาได้อยู่ดีเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
ต่อไปปิดประตูใช่ไหม นี่อะไร
ดำดำ ยาแก้ไอตาเสือดำ
ต้องไปไว้ไหน
ไม่ต้องไม่เอาไว้อยู่กับตัวเฉยแค่นั้นแหละแล้วก็อ่ะเหนื่อยไปนอนเลยไปนอนเลยไปนอนเลย
I'm try I'm try ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
วางแม่งบนเสร็จ อ้าวคอม เปิดคอมเปิดคอมเปิดคอม
การที่เราเปิดคอมขึ้นมาอ่านแบบนี้แม่งโคตรอันตราย
อืม เงียบไว้แล้วก็ใจเย็นๆนะ อย่าทำอย่า ทำให้เกิดเสียง เฮ้ย
ตัวซ้ายตัวขวา
ไม่รู้ไอ้เหี้ย เออไม่มี
พี่หยกลุ้นแน่เลยดูตรง
<chuckles>
เงียบไว้
มึงก็เงียบไปไอ้สัตว์
ฮัดแด่
อ่าไม่มีแล้วมันจะอยู่ไหนได้อะ
เปิดประตูไงเสียงประตูด้านหลัง เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอียดนะ
เฮ้ยอะไรอะเข้าไปดิ
คำเตือน
คำเตือนเกี่ยวกับทหารเว้ย
แต่ว่ามีนิวเคลียร์อะไรพวกนี้แน่นอน
กรุณาอยู่แต่ในบ้านอย่าออกไปไหน
แต่ว่ามีพวกนิวเคลียร์อะไรพวกนี้ลงแน่นอนเชื่อกูดิ
กลับเตียงดิ เออกลับไปเตียงดิ เฮ้ย กแก๊กเต็มเลยเหี้ย
ก็แก๊กเอ้าดำๆเฮียนี่คืออะไรอะ
ฮะ
ปืน
อุ่นใจนิดนึงแต่แม่งก็ไม่เพราะมันไม่ยอมแสดงตัวเว้ย
พี่ฟัง
ไว้มือสั่นว่ะไม้
เหมือนเหมือนที่มึงบอกไงไอ้นั่นอะ
เออ มือสั่นเสร็จ
มุมที่ปลอดภัยที่สุดคือมุมหลังเตียง
ใช่เว้ยแล้วหมาจนมุมก็จะ
อ้าว ฆ่าตัวตาย